สวัสดีครับช่องรถไถบ้านๆนะครับวันนี้ก็มีรถไถเข้ามาใหม่ นะเป็น ISEKI ยี่สิบแปด แรงนะครับ ยี่สิบแปด แรง นะพร้อมใช้เลยนะครับคันใหญ่ๆนะครับพร้อมใช้งาน นี่ เป็น ที เอส นะครับเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับของบ้านเรา นะครับใช้ทำไร่อันนี้เป็นรถไร่เลย นะครับรถไร่แท้ๆสวยๆ ก็สีสันสวยๆครับเป็นเครื่องสามสูบนะ เครื่องสามสูบ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวสปริงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะให้นะครับ คือพวงมาลัยลูกหมากแน่นแน่นเปี้ยเนี่ย พวกนี้เนี่ย แน่นเปี้ยเลยนะครับ พร้อมใช้งานคลัตช์ดีเกียร์ดีไม่มีหลุดครับ สภาพรถสวย นะ พร้อมใช้งานราคาเบาๆครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคาเบาๆนะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทได้รถไถยี่สิบแปดแรงไปเลย นะครับท้ายดี นะครับขึ้นลงปกตินี่รถผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ มาแบบนี้เลยนะครับเบาะหลังเปลี่ยนให้ใหม่ นี่ สวยสวยสวยครับคันนี้ เดี๋ยวฟังอัตราการเร่งกันนะครับ สตาร์ทให้ฟังนะครับ บิดกุญแจเช็คเกียร์ว่างนะครับทุกครั้ง นี่ครับสตาร์ทง่ายครับ อัตราการเร่งนะครับ ก็คือปั๊ม โซล่าเขาใหญ่นะครับ อัตราการเร่งดีนะครับ พี ที โอ นะครับ ขึ้นสบายๆนะครับ โดขึ้นลงสบายๆนี่ ตึ๊บ ประมาณนี้ครับดูเครื่องกันครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องแน่นนะครับไม่มีไอ ปั๊มน้ำเหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับปั๊มแรงนะ แรงสะใจเลยนะครับปั๊มตัวนี้ พวงมาลัยแน่น อ่าไฮดรอลิกยกขึ้นนะครับขึ้นลงได้สบายๆดู พี ที โอ กัน เดี๋ยวพัดซะหน่อย อ่า พี ที โอ นะครับหมุนทำงานปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปขับกัน ตอนนี้อัตราการเร่งดีเบรกดี เกียร์ high medium low เนี่ยผมลองให้หมดแล้วนะครับใช้งานได้ทุกอย่าง ขายดีนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ ก็ขับสบายๆครับอันนี้ ปั๊มเขาค่อนข้างใหญ่นะครับปั๊มโซล่า อันนี้ก็ขับขึ้นเนินนะครับขับไปเกียร์สามนะครับ สบายครับ ใครที่กำลังมองหาเข้าไร่เข้าสวน ลากของนะครับไถไร่นะครับ ไถดะไถแปร อันนี้สบายๆเลยครับใช้งานได้ดี นะครับราคาไม่แพงครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่สวยๆครับ ก็สนใจครับมาดูได้นะครับที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี นะครับมีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทย นะครับ สวยนะครับพร้อมใช้งาน เป็น ISEKI TS สองแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ยี่สิบแปด แรง สามสูบนะครับรุ่นนี้พิมพ์นิยม ประมาณนี้ครับกระจังหน้าสวยครับเต็มๆ ก็ ราคาเบาๆนะครับ เข้าไร่เข้าสวนเรานี่ก็ได้รถใหญ่ๆนะได้เครื่องยี่สิบแปดแรง ไปใช้งานก็ โอเคนะครับเบรกดี อ่าแล้วก็นะครับอันนี้เป็นเครื่องยี่สิบแปดนะครับ อ่าตรงนี้นะครับท้ายนะครับ ท้ายก็จะมีรหัสอยู่นะครับเป็น ที เอส สองแปดหนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้เป็นท้ายตรงนะ ตรงรุ่นเลยนะครับเป็น เป็น ที เอส นะครับเป็น ที เอส ยี่สิบแปด แรง อ่าท้ายตรงเครื่องตรงครับ ก็สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง อีกครั้งนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง มาดูรถแล้วก็ทดลองขับได้ที่ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ